สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็นคิวของหมวกจากทางค่าย AGV อีกเช่นเคยนะครับก็เมื่อวานเพิ่งรีวิวตัว AX9 Carbon ไปวันนี้ก็เป็นตัวรุ่นน้องนะครับเป็นลายใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือ AGV K1 นะครับเป็นลายอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับก็เหมือนเดิมครับ Unbox นะครับ ตัวนี้ให้ดูชื่อลายที่กล่องแล้วนี้ตัวกล่อง AGV เนี่ยมันจะเปลี่ยนบาร์โค้ดอะไรใหม่ทั้งหมดนะครับมันก็จะอ่านยากนิดนึงเมื่อก่อนมันอ่านง่ายๆตอนนี้ก็คือชื่อลายว่า Miller Phillip Island 2019 นะครับก็คือเป็นหมวกของ Jack Miller นะครับผมใครที่ไม่รู้จัก Jack Miller ก็ เดี๋ยววันนี้จะได้รู้จักครับจริงๆ หมวกของ Jack Miller เนี่ยเคยลงในรุ่นของ AGV Corsa ไปแล้วนะครับตอนนั้นเป็นรูป ลาข้างหลังเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเป็นรูปหมวกที่เป็นสีประมาณ tricolor เป็นสี ขาวน้ำเงินแดงแล้วก็มีรูปลาข้างหลังก็สวยดีครับแต่ว่าก็เป็นนักแข่งที่ถ้าใครไม่ได้เป็นแฟน GP ก็อาจจะไม่ได้รู้จักมากเท่าไหร่เขาเป็นนักแข่งของทีม Ducati Pramac นะครับก็เมื่อก่อนก็จะเป็นคู่กับทาง Scott Redding อะไรประมาณนี้ หลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับปีนี้ก็ยังอยู่กับ Ducati Pramac เหมือนเดิม นะครับโอ้วันนี้สวยถุงสีดำเหมือนเดิมนะครับแต่ของตัว Jack Miller ทำไมมันมีซองอย่างนี้ด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับสวยงาม นะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนมันเป็นหมวกลายพิเศษนะครับ Phillip Island 2019 นะครับก็คือ Phillip Island เนี่ยเป็นชื่อ เกาะหนึ่งของทางประเทศออสเตรเลียนะครับอยู่โซนทางฝั่งน่าจะเป็น ซิดนีย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็น Phillip Island คืออยู่ออสเตรเลียซึ่ง Jack Miller เนี่ยเป็นคนออสเตรเลียครับเป็น Aussie นะครับก็คือเบอร์ของเขาคือเบอร์ 43 นะครับ43นะครับสวยงามนะครับแล้วก็ สนาม Phillip Island เนี่ยก็คือเป็นบ้านเกิดของ Jack Miller เขาก็จะมีเหมือนหมวกพิเศษสำหรับ home race ของเขานะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ใช้ลายนี้นะครับเป็นลายของเจสัน ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับหมวกใบนี้แต่ว่าไม่ค่อยมีข้อมูลเลยก็คือแค่ว่าเขาเป็นหมวก ถ้าคิดเองก็คือมันเหมือนเจสันนะครับเป็นหน้ากากที่มีจุดรูๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นจุดรูๆเป็นแบบหนังสยองขวัญเลยประมาณนี้ แล้วก็สีก็จะเป็นดูเหมือนแบบเคลอะนิดนึงเห็นไหมครับ เหมือนแบบถลอกปอกเปิกอะดูแบบ เป็นหนังสยองขวัญน่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเจสันให้ดูแล้วกันบางคนไม่รู้จักเจสันผมก็ไม่ได้ดูนะแต่ว่าผมรู้จักว่ามันเจสันน่าจะหน้าตาประมาณนี้ซึ่งเขาก็เลียนแบบแล้วก็เอามาลงในหมวกนะครับหมวกจริงจะมีลาย Red Bull ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงปากตรงนี้ด้วยก็จะสวยนะครับถ้าใครเอาไปทำตัว Red Bull ก็อาจจะสวยกว่านี้นะครับแต่ใบนี้ก็สวยแล้วครับก็คือดูมีความเป็นสีเงานะครับแล้วก็มีความเป็นคล้ายๆกับ สีเงิน ที่มันทำให้ดูเหมือนเก่า แต่มันก็ไม่ได้เก่ามันดูเงาดี มันไม่เหมือนกับตัว AGV ตัวมีอยู่ลายปีนึงมันจะเป็นสีเงินด้าน สากๆเหมือนลายถลอกอะ่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสีเงา ก็ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีทองตัวนี้เป็นสีทองนะครับ แล้วข้างบนก็เป็นลายโลโก้ Jack Miller ตัวนี้เป็นโลโก้ของเขา Jack Miller นะครับ มีโล่ มีคำว่า AGV รอบๆนะครับ ด้านหลังเขียนคำว่า Thriller แปลว่าระทึกขวัญก็คือ Thriller คือเหมือนหนัง thriller ครับ คือหนังสยองขวัญก็ผมก็เอามาประติดประต่อเองว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเจสันนะ ก็คือหนังสยองขวัญของทางฮอลลีวูดนะ ก็สวยงามครับด้วยตัวหมวก อันนี้พูดถึงลายคร่าวๆ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยสนาม Phillip Island เนี่ยตัว Jack Miller เนี่ยได้โพเดียมที่ 3 ก็คือเขาได้ขึ้นรับรางวัลด้วย ก็คือเป็นเกียรติยศของเขานะครับ ที่สนามบ้านเกิด ใครที่เป็นสนามบ้านเกิดก็อยากจะขึ้นรับรางวัลบ้านเกิดตัวเองเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จหมวกใบนี้ก็คือได้ขึ้นโพเดียมด้วย อันนี้ก็สุดยอดไปเลยนะครับผมกลับมาพูดถึงเรื่องตัวหมวกแล้วกัน ตัวนี้เป็น AGV K1 นะครับ ผมให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่ง ดูแปลกตานะ ถ้าใครเบื่อหมวกลอสซี่หมวกอะไรเงี้ย จริงๆ AGV หลังๆเขาก็พยายามทำหมวกลายแปลกๆขึ้นมานะครับ เพราะว่าพวกลอสซี่เนี่ยของก๊อปเยอะมากนะครับ ซึ่งลายพวกนี้ไม่มีของก๊อปก็คือใส่ลายนี้ก็จะรู้เลยว่าไม่ได้หมวกก๊อปเป็นหมวกแท้แน่นอนนะ อันนี้ก็สวยดี ตัวนี้ถ้าใส่ชิวดำก็จะสวย แต่ว่าพอดีวันนี้ผมไม่ได้เอาชิวดำมาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ดู ใช้ใส่ชิวดำหรือชิวพวกประหลอดอะไรเงี้ยจะสวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 7,900 บาทนะครับ ตัวหมวกเนี่ย รูปทรงค่อนข้างสปอร์ตตามสไตล์ AGV อยู่แล้วนะครับ ปากแหลมตูดมีสปอยเลอร์แหลมๆยาวนะครับ ช่องลมเข้ามีทั้งหมด 3 จุดด้านบน 1 2 3 นะครับ ลมพัดความร้อนความชื้นตรงที่มันอยู่ด้านบนหัวเนี่ยออกไปด้านหลังสปอยเลอร์ครับ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่เห็นไหม ตรงนี้มีรูนะครับ ออกด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงปากมีช่องลม 2 ช่องตรงนี้ วิธีการเปิดปิดจะอยู่จากด้านใน เดี๋ยวผม เห็นไหมเปิดปิดด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ช่องลมนะครับ ตรงนี้เป็นการดันขึ้นเพื่อให้เผยอนิดนึง ให้เผยอทำเวลาเราขี่แล้วแบบอยากให้มีลมเข้าเอื่อยๆช่องลมตรงปากไม่พอเราก็ดันขึ้นตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ลมเข้าหรือกรณีที่มีฝ้าขึ้นขณะติดไฟแดงหรือฝนตกนิดๆนะครับ เราก็สามารถดันตรงนี้ขึ้นเพื่อให้ลมเข้าแล้วก็ระบายลมด้านหน้าทำให้เกิดการระบายอากาศทำให้ฝ้ามันหายไปเนี่ย ตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้ตัวหมวกนะครับ เป็นหมวกที่ออกแบบมาสำหรับคนใส่แว่นสายตา มันจะมีเขียนจากตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยว่า eyewear compatible ก็คือใส่แว่นง่ายนะครับผมก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ตัวหมวกก็จะมีการเว้าหู ช่วงไปในโฟมสำหรับ bluetooth นะครับ ก็คือสามารถติดตั้ง bluetooth ได้นะครับผมนวมภายในก็ค่อนข้างเป็นนวมที่เป็นแบบเชิงสปอร์ตนิดๆนะครับ ก็ มีคุณสมบัติ anti bacteria เรียบร้อย จริงๆหมวกสมัยใหม่ก็จะเป็น anti bacteria ทั้งหมดนะครับ ก็คือกรณีที่ใส่แล้วมันหมักหมมเนี่ยกลิ่นก็จะไม่ได้ออกมาง่ายนะครับ แต่ก็แนะนำให้ใส่โม่งไว้ด้วยก็จะดีกว่านะครับสำหรับคนที่ รักความสะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะนะครับ ก็ใส่โม่งไว้ก็ดีนะครับผม เพราะเวลาเราซักโม่งเนี่ยมันซักง่ายกว่าซักนวมนะครับ การซักนวมบ่อยๆ มันก็จะทำให้หมวกเนี่ยนวมมันเสื่อมสภาพไวนะครับ เกินกว่าอายุของมัน ประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ตัวหมวกเนี่ยทำความเร็วได้นะครับ106 107เนี่ยผมว่าโอเคนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของ AGV ไม่ได้เป็นเรื่องของการเก็บเสียงก็เก็บเสียงก็ไม่ได้ดีมาก ก็คือมีเสียงพึบพับพึบพับปกติ ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มีความเรียกอคติเรื่องเสียงหมวก จริงๆผมชอบ feeling การขี่แล้วมีเสียงบ้างอะไรเงี้ยก็โอเค ซึ่งตัวนี้ก็ทำได้ระดับกลางๆไม่ได้เป็นหมวกที่เงียบนะครับ การระบายอากาศก็กลางๆ ถ้าเรื่องหลักๆของหมวกใบนี้ที่ดีก็คือเป็นเรื่องของ aerodynamic นะครับ ก็คือทำความเร็วได้นะครับตัวนี้ แล้วก็วัสดุทำจาก thermoplastic resin นะครับ ก็คือเป็นเกรดของพลาสติกชนิดหนึ่งที่ มีคุณสมบัติที่ซับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นน้ำหนักเบานะครับ หมวกใบนี้น้ำหนักอยู่ที่ 1,580 กรัม ตอนนี้เป็นไซส์ M นะครับ ผมก็ประมาณอยู่ประมาณ 1,500 บวกลบ 50 อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นหมวกที่น้ำหนักกลางๆนะครับ หมวกที่มันหนักกลางๆลู่ลมดีก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา 7,900 บาทเป็นลายนักแข่ง MotoGP ด้วยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมมุมมองก็ค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว AGV นะครับเนี่ยตรงเนี้ยหมวกยุคใหม่ก็คือกว้างอยู่แล้ว แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาโอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูแล้วกัน ก็คือจริงๆพวก AGV เนี่ยผมพูดไปเยอะหลายรอบมากแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนพูดซ้ำ rerun แต่ว่าผมเชื่อว่ายังมีคนอีกหลายคนที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่า แล้วก็กลับมาดูคลิปนี้ก็จะสามารถดูเก็บข้อมูลคร่าวๆได้แล้วกันนะครับผมตัวนี้ไม่ได้มีแถม Pinlock กันฝ้าให้ในกล่องนะครับผมก็คือจะใช้ Pinlock ตัวเดียวกับตัว AGV K3 SV อ๋อนิดนึง พูดถึง K3 SV ก็คือส่วนใหญ่คนชอบถามครับว่า K1 กับ K3 SV ต่างกันยังไง 1 คือเรื่องแว่นนะครับ แว่นของตัว AGV K1 ไม่มีนะครับ แต่ว่าเพราะตัว AGV K1 เนี่ยเป็นเรื่องของสปอร์ตไปทางสปอร์ตเป็นหลัก ส่วน K3 SV จะเป็น sport touring ก็คือจะมีแว่นกันแดดนะครับ ใช้งานในชีวิตประจำวัน สปอยเลอร์ของตัว K1 จะดูโฉบกว่า สปอยเลอร์ของ K3 SV จะดูเป็นแบบเหมือนเอามาแปะก็คือมีแต่ว่าไม่ได้สวยมากนะครับ ก็คือตัวนี้จะล้อจากทางพิสต้ามากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของนวมตัวของ K3 SV นวมจะแน่นน้อยกว่า ก็คือจะใส่สบายกว่านะครับ ไม่ได้เน้นความเร็วมาก ซึ่งตัวของ K1 จะแน่นกระชับแก้มมากกว่า เน้นเรื่องความเร็วสูงกว่านะครับผม แล้วก็สายรัดคางเป็นแบบ dding ทั้งคู่นะครับ ก็คล้ายๆกัน มีแผ่นใต้คางนะครับ ช่องลมปากเปิดปิดคล้ายๆกัน ตัว K3 SV ตัวนี้จะเป็นพลาสติกแบบสีตามลายของหมวก ซึ่ง K1 จะเป็นสี พลาสติกดำธรรมดานะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ราคาของ AGV K3 SV ก็จะแพงกว่านิดหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ลายนักแข่งอยู่ที่ 8,600 ตัวนี้อยู่ที่ 7,900 ก็ต่างกันประมาณ 700 บาทไม่ได้เยอะไหลแต่ว่าตัว K3 SV จะแถมแผ่นกันฝ้าด้วยก็ ลองดูแล้วกันหลังๆพวกลายนักแข่งก็จะมาลง K1 ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ K3 SV ก็จะเป็นลายกราฟิกเป็นลาย สีล้วนอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่ดูแล้วกันนะครับว่าหมวก ไซส์ M ใส่มาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก่อนใส่เราก็ใส่โม่งนะครับตามที่ผมแนะนำก็คือ โม่งไม่แพงครับราคาประมาณ200กว่าบาท ซักง่ายแห้งไวนะครับมีติดบ้านไว้ก็ดีครับที่ร้านก็จะมียี่ห้อบล็อกนะครับ ซึ่งยี่ห้อบล็อกเนี่ยก็ ค่อนข้างขายดีนะครับไม่ย้วยง่ายนะครับใส่สบายมี2รุ่นมีรุ่นที่เป็นแบบเปิดตาอย่างเดียวกับรุ่นที่เปิดหน้าขึ้นลงได้แบบนี้รุ่นนี้ก็จะขายดีใส่สบายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสายซิ่งก็ชอบตัวธรรมดา180วิธีการใส่หมวกก็ง่ายๆครับจับที่เชือกนี้ แล้วก็ถ่างเยอะๆนะครับเงยหน้าขึ้นข้างบน Fitting ของหมวก AGV ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับก็คือช่วงแก้มมันจะบีบเพราะว่ามันแหลมหน่อยนะครับแต่ก็บีบไปเนี่ยหมวกมันก็ใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะครับถ้าใส่ทุกวันมันก็จะทำให้รู้สึกสบายแก้มมากขึ้นอันนี้ก็ จัดแก้มนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกแน่นจนแบบปวดกรามหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคข้างบนสบายๆตัวนี้เป็นหมวก Asian Fit แล้วนะครับทำมาสำหรับหมวกขนหัวหมวกหัวไม่ใช่ทำมาสำหรับหัวคนเอเชียนะคือกลมๆถ้าเป็นยุโรปหัวเขาจะยาวๆแล้วก็แบนๆข้างๆนะครับเวลาเราไปใส่หมวกทรงของ Euro fit หรืออะไรเงี้ยข้างๆจะรู้สึกหนีบหน่อย แต่บางคนก็เป็นคนไทยล่ะมันมีหัวหลาย shape คือเราก็เป็นคนไทยก็เป็นแบบหลายเชื้อชาตินะครับก็จะมีทั้งไทยจีนไทย ฝรั่งไทยแขกบ้างอะไรเงี้ยก็จะ รูปร่างของหัวก็จะหลากหลายนิดนึงแต่โดยรวมเราก็จะเป็นกลมมากกว่านะครับทุยนิดหน่อยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับไม่เหมือนทางฝรั่งเขาจะแบบ หนีบๆแบบเวลาเขามาใส่ Asian fit เขาจะกดด้านหน้าแล้วก็บีบ ก็ข้างๆเขาจะหลวมแต่กดด้านหน้าเป็นหลักแต่เวลาเราไปใส่พวก Euro fit เราก็จะรู้สึกว่า มันบีบๆตรงเนี้ยอะไรประมาณนี้อ่ะใส่แล้วสวยไหมเดี๋ยวลองดูกัน สีก็จะดูเป็น metallic metallic นิดนึงนะครับสีเงา แต่ไม่ได้เป็นโคมนะครับผมว่าสีโคมเนี่ยดูแลยาก อันนี้เป็นสีแบบ เงินแบบพ่น สวยดีนะครับ ทรงก็ค่อนข้างสปอร์ตอยู่แล้ว ผมว่าสวยเลยนะครับเอาไปทำพวก Red Bull เพิ่มก็ถือว่าโอเค มุมมองก็ ชิวเปิดปิดง่ายนะครับ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ก็เปิดขึ้นเปิดลงได้แค่นี้ ใส่แว่นง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาสามารถติดตั้ง bluetooth ได้ อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นหมวกใหม่ที่เข้ามาในปีนี้แต่มันจะมีลายพวกซูด้วยลายพวกลอสซี่เก่าที่เข้ามาเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่งแต่ว่าลายนี้เป็นลายที่ ยังไม่เคยลงในตัวไหนมาก่อน ก็จะซูเป็นลายเก่าที่เอามาทำใหม่ก็จะนี่หน่อย แต่ว่าลายนี้ผมอยาก present มากนะครับ Jack Miller Phillip Island 2019 สวยทีเดียวนะครับผม ยังไงก็ฝากหมวกใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ราคา 7,900 บาทนะครับ สามารถ ผ่อนชำระ 0% 10 เดือนได้ผ่าน Shopee นะครับ เพียงคุณมีบัตรเครดิตกสิกร กรุงไทย กรุงเทพ แล้วก็กรุงศรีนะครับ ผมสามารถผ่อนชำระได้นะครับวิธีการผ่อนชำระก็สามารถสอบถามมาใน LINE ของร้านได้ หรือใน Inbox ก็ได้ หรือไปดูคลิปที่ผมสอนการผ่อนชำระไปก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากหมวกใบนี้ไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ